มา ครับผมคลังของคุณนะครับ เปิดคลังขึ้นมาฮะ เดี๋ยวเราจะมาเช็คเรื่องของทรัพยากรใน ไอ ดี กันว่าใน ไอ ดี ของคุณมีทรัพทรัพยากรอะไรยังไงบ้าง เราต้องเช็คทรัพยากรกันดูดูดูตรงแท็บที่สามครับ แท็บที่สามอันนี้เป็นดูใบอัพตัวละครกับเงินซิเงินก็น้อยใบอัพตัวละครก็น้อย ผมแนะนำว่าตอนนี้การบ้านกับให้คุณกลับไปทำนะ ก็คือคุณไปตี leyline หนึ่งเดือนเนี้ยหนึ่งถึงสองเดือนเนี้ยคุณไม่ต้องทำอะไรเลย คุณไปตี leyline สีฟ้า และตี leyline สีเหลืองโดยที่ไม่ต้อง craft เรซินนะ ตีแบบไม่ craft เรซินนะ และต้องตีเมืองตีเมืองน้ำตี leyline เมืองน้ำแบบกดเรซินแบบยี่สิบเลยยี่สิบเรซินเท่านั้น อืมโอเคไหมมีเรซินเท่าไหร่เอาเอาลงแต่ว่าห้ามใช้ fragile resin นะเออ fragile resin ไม่ต้องใช้เก็บไว้นะครับ ผมให้คนบ้านคุณกลับไปทำก็คือตี leyline เมืองน้ำนะ ตี leyline เมืองน้ำอย่างเดียว คุณไม่ต้องฟาร์ม flag ไม่ต้องไปตีบอสไม่ต้องอะไรทั้งสิ้น คุณไม่ต้องทำอะไรเลย คือคุณแค่ตี leyline พอ แล้วก็ตีบอสรายสัปดาห์สองอย่าง leyline กับบอสรายสัปดาห์ <coughs> บอสรายสัปดาห์ก็เอาบอสรายสัปดาห์ที่เราจะอัพที่เราจะปั้นเราจะปั้นตัวอะไรเราก็ตีบอสรายสัปดาห์ตัวนั้น แล้วก็ตี leyline leyline เพื่อเอาใบอัพตัวละครกับเงินใบอัพตัวละครเนี่ยผมต้องการใบม่วงประมาณสักหนึ่งพันใบ ส่วนเงินขอสักสิบล้าน เตรียมใบอัพตัวละครเตรียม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 สอดทองมั่นไว้สำหรับปั้นตัวละครของคุณซะใช่ใช่ครับผมผมเข้าใจไงครับเพราะงั้นคุณต้องฟื้นฟูเงินก่อนฮะก่อนที่คุณจะไปทำอะไรคุณต้องมีเงินฮะไม่ว่าคุณจะทำ artifact คุณจะทำ skill ทำอะไรก็ตามอ่ะคุณต้องมีเงินคุณไม่มีเงินคุณทำอะไรไม่ได้ฮะเพราะงั้นคุณต้องไปฟาร์มเงินกับฟาร์มแบบตัวละครเพิ่มคุณต้องฟื้นฟูทรัพยากรก่อนฟาร์มของก่อนเอาทรัพยากรกลับคืนมาก่อนใช้เรซินสดครับไม่ไม่ไม่เอา condense ครับไม่เอา condense คือ condense เราจะใช้ก็ต่อเมื่อเราเอาไว้สำหรับลงดัน
楽しみだな。
condense ใช้ในการลงดันแต่ถ้าเกิดตี leyline อย่าใช้ condense ครับไม่คุ้มฮะคุณลองคิดดูนะถ้าเกิดคุณใช้ condense เนี่ยคุณจะตี leyline ได้แค่สี่รอบแต่กับการถ้าเกิดคุณไม่ได้ใช้ condense คุณใช้เรซินสดคุณจะตี leyline ได้ถึงแปดรอบแล้วก็การตี leyline ของคุณแปดรอบคุณจะได้ของจากมอนที่คุณตีถูกไหมมันจะคุ้มกว่าถูกไหมอ่ามันจะลงได้หลายรอบกว่าเราจะเน้นของจากมอนด้วยนะฮะการฟื้นฟูทรัพยากรของเราจะไม่ได้เอาแค่แบบตัวละครกับเงินอย่างเดียวเราจะเอาของจากมอนด้วยของ drop จากมอนน่ะเพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้องใช้ของ drop จากมอนในการอัพตัวละครในการทำนู่นนี่เราก็ต้องใช้ของ drop จากมอนถูกไหมครับ
頼んだわよ。
ครับผม ครับผม ครับผมยินดีครับ
おとなしくしやがれ。風邪ひくなよ。
試合を、もう逃げ道はないよ。
こいつはどうだ？これ。
震えよ。やっ。
โอ้โหโอ้โหติดแข็งรัวเลย
おとなしくしやがれ。
頼んだわよ。
ดีแล้ว
百発百中。
わあ、いいものばっかり。しゃ。私はモンドの飛行チャンピオンなんだから。
ส้มตำ กับข้าวเหนียว อะไรอ
これ。おとなしくしやがれ。こいつはどうだ？お前って本当にせっかちだな。
เออต้องเวลยี่สิบเจ็ดก่อนเว้ย
うん。
お前って本当にせっかちだな。はっ。ね。はっ。